ดูมัน slow มาก
อย่างฟินน่ะ
มันจะหมันเคี้ยวมากๆ
ดูดิ ดูดิ สวัสดีครับพบกับพวกเรา Epic Toys
รายการมหากาพย์ของเล่นที่จะมารีวิวของเล่นทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะ
อ้าวพี่วาเราถูกแย่งสโลแกนเหรอพี่
พิธีกรใหม่ไงคุยกันไว้วันก่อนลืมเฉยเลย
จ้างด้วยข้าวขาหมูจานหนึ่ง
อ๋อมาง่ายนะ
ตอนนี้ของเล่นไม่เหมาะกับเราไง
อ๋อไม่เหมาะ
มันเป็นเหมาะกับผู้หญิง
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่ตอนนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ประเทศ
เมกา
อเมริกา
อเมริกาเลยเหรอพี่
บางนา
อ๋ออเมริกาบางนา
ใช่แล้วค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน Made in Japan ค่ะเป็นร้านสกุชชี่ import จากต่างประเทศทุกชิ้นเลยค่ะร้านนี้
กุชชี่พี่เคยเล่นนี่
นี่ อะไรพี่น้ำมันสกูตเตอร์
น้ำมันสกูตเตอร์
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูสกุชชี่กันใครสนใจอย่าลืมมาชมกันได้ค่ะของเยอะจริงๆไปเลยค่ะ
มา
มาดูกันที่โซนแรกเลยดีกว่าเคยเห็น
อุ้ย
เฮ้ย
ไหมคะ
กินได้ปะเนี่ย
กินไม่ได้พี่มา
น่ากินอ่ะ
ถ้าสมมติเอาไปวางในจานที่มีขนมนะแม่งเผลอกินอ่ะ
หยิบอันนี้ก่อน
ประเด็นมันมีกลิ่นหอมด้วยไงมันเหมือนของจริงต่อไปนะคะเราจะมาดูตัว test บ้างนี่พี่วา
เฮ้ย
ดูกล้วยยักษ์แล้วดูนะพี่ดูแบบ
กล้วยสีชมพูโอ้
ดูมัน slow มาก
อย่างฟินน่ะ
นี่มันเคี้ยว
ปัญหาคือกลิ่นโชยมาใส่จมูกแล้วก็หิวข้าว
อุ้ยหอมมากอ่ะดูดิลองบีบดูลองบีบดู
ขอบีบหน่อย
มันจะเหมือนเคี้ยวมากๆ
อารมณ์เหมือนกับมันไม่เหมือนฟองน้ำอ่ะมันเหมือนกับบีบแล้วแบบอารมณ์หมั่นเคี้ยวอ่ะ
มันเคี้ยวแบบ
อยากกัดอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
แล้วกลิ่นนี้มันจะอยู่นานปะเนี่ย
มันอยู่ตลอดจะฉีกถึงแบบมันจะพังอะไรอย่างงี้กลิ่นก็ยังอยู่ทนมาก
โอ้ถ้ากล้องรับกลิ่นได้นะจะฟินเลย
โอ้นี่กินแบบ
นี่ไงแบรนด์ i bloom จากญี่ปุ่น
ขออนุญาตครับยังอ่ะ
พี่เขาอนุญาตแล้วพี่อนุญาตให้ใช้ตัว test ได้แต่ในกล่องเอาไว้ขายน้องๆ
คือร้านนี้เขาจะไม่เอาตัว test แอบมาขายใช่ไหม
ไม่มีของใหม่ทุกกล่องค่ะรับประกันได้
ใช่รับประกันเลยว่ามีของใหม่ทุกกล่อง
ดูความ slow มัน อุ้ยน่ารักอ่ะแมว
แล้วมันจะหดกลับมาแบบเดิมใช่ป่ะเนี่ย
ใช่แต่มันจะ slow มากอันเนี้ยแบบ
บีบจะเสียทรงเลย
เหมือนเคี้ยวอ่ะ อันนี้เป็นอะไรดูไม่ออกอ๋อ
พี่ว่าทำอะไร
โลมามันน่ารักอ่ะ นี่ไงปลาที่บอกไว้
นี่หนูตั้ม
ปลากินหนู
หนูพี่ต้อง
อุ้ยอันนี้ก็หอม อันนี้ขนมปังมา
ว่าชอบไปตัวนี้
ชอบตัวนี้หน้าตา
ดูแบบขนม
โอ้
แบ๊วดิ
กลิ่นช็อกโกแลตตีหน้าเลยอ่ะ
เข้ากับหน้าพี่วา
ว่าได้กิน
อุ้ยขนมปังช็อกโกแลตอุ้ยอันนี้อยากกิน
เฮ้ย
ว่า
<laughs> กินได้ไหม
ผมกินได้ไหมพี่
หน้าเหมือนติดยาเลย
<laughs> ต้นหอมช็อกโกแลต
เหมือน
แล้วมันทำลงสีสวยเหมือนของจริงอ่ะแล้วก็มาแบบดูดิ
กินยังเหมือนอ่ะ
ดูดิ
อุ้ย
ดูดิ
โคตรมันเคี่ยวบีบแล้วแบบ
กลิ่นมันโคตรเหมือนอ่ะตอนแรกนึกว่ากลิ่นมีแบบเดียว
<laughs> อยากจะกิน เล่นเลย ชอบตัวนี้พี่เขาบอกมาใหม่ เฮ้ยมาเจอของดี I have a pen. I have an apple. Apple pen <laughs> ค่ะ อันนี้นะพี่วาแบรนด์ i bloom มาจากประเทศญี่ปุ่น เป็นแบรนด์ที่แบบดีที่สุดของสกุชชี่ เพราะมันเป็นของญี่ปุ่นแล้วมันก็แบบทำจากวัสดุที่ดีมาก แล้วแบบคอลเลกชันนี้มาใหม่ เพิ่งมาเนี่ยเราก็แบบได้สิทธิพิเศษเลยได้ถ่ายพอดี
มีตัวอะไรบ้างอ่ะ
เรามีหกแบบ
ใช่มี 6 แบบค่ะ วันนี้นะคะเราจะพิเศษมากเลย จะซื้อสกุชชี่ในร้านไปแจก 5 รางวัล
เฮ้ย ไม่ปรึกษาเราเลยเอาเงินไปใช้
<laughs>
พิธีกรใหม่เพิ่งมาจะเอาเงินไปซื้อรางวัลแจกแล้ว
อ้าว
โอ้ยให้น้องเขาหน่อยเราอุตส่าห์มาทั้งที ของแท้พิเศษ
ให้น้องๆ
ต้อนรับพิธีกรใหม่หน่อยเนี่ย
ให้กี่คนอ่ะ
ให้กี่คน
ให้ 5 รางวัล 5 คนค่ะ
อู้นับตังค์ก่อนพี่วาเรานับตังค์เราก่อน
<laughs> ไม่เป็นไรตังค์ไม่พอใช่ไหมถ้ามันมี ATM
EDM ไม่มีตังค์
เอา
ไม่มีตังค์เลย15 บาทล้อเล่น Epic Toys ลงทุนให้น้องๆ5 รางวัลเลยครับผมให้พี่ Tubtim เลือกซื้อเอาว่าจะเอาไหน
โดนัทคิตตี้ค่ะน่ากินมาก
ดูดิ
อุ้ยเอาไอติมมาแข่งเหรอ มากะลองแข่งกันโชว์อุ้ยเจอแต่ของชอบอะ
นี่ครับเอาไว้ทำเฟรนช์ฟราย
มันฝรั่งเลย
มันฝรั่ง
นี่ครับ ล็อกซีดสับปะรด
ลองสิ
ล้อเล่นสกุชชี่สับปะรดว้าวชอบของใครเอ่ยชอบของใครเม้นที่ใต้คลิปนะที่ถือโชว์เนี่ย
ลูกพีช
เอากันใหญ่เอากันใหญ่
อันนี้เราแกะไม่ได้เพราะว่าเอาไว้ขาย
นี่มะนาวน้องๆชอบไหนเม้นเลยใต้คลิป
เอากล้วยเข้าประกวดค่ะกล้วยยักษ์แบบอันเมื่อกี้เลยอันเมื่อกี้
เฮ้ยอันนี้เหมือนจริง
โอ้ย
มะม่วง
เฮ้ยนี่ทับทิม เขาทำให้เหมือนทับทิมเลย
ผมทรงเดียวกันเลยอ่ะ
ที่ทับทิม
ทำตา นี่สกุชชี่พี่วา หน้าเหมือนพี่วาไหมลองเทียบมาดูพี่วาทำตาโต และนี่คือสกุชชี่พี่วาอยากได้จังมาร้านนี้ สกุชชี่พี่แอร์แอร์เมสเดอะสแน็คค่ะ
อย่างคนนี้แค่นี้ตกไปแล้ว
อุ้ยทำหน้าเหมือนพี่แอร์เลยอ่ะมาดูของธรรมดามากไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูของ rare กันดีกว่าพี่วา
รวยแล้วมีทองคำหนัก1 กิโล
เฮ้ยพี่
ตุ๊กตาไม่ใช่สกุ
วาจับอะไรเนี่ยพี่วารู้ป่ะนี่มันเป็นสกุชชี่ rare
ทองคำ
นั่นแหละแต่มันเป็นของ rare พี่วา
ของแล
ไม่ใช่ rare อย่างนั้นของ rare ที่แปลว่าของหายาก
เอ้า
นี่ร้านนี้มีของ rare เต็มไปหมดเลยพี่วานี่ melon bun ดูแบบ English bread แล้วดูอันนี้เป็นข้าวโพดทองแบบโอ้โห
ไอ้นี่น้อยหน่าวะเนี่ย
melon bun ขนมปังเมลอนไงพี่วาเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับร้านสกุชชี่ที่เราพามาวันนี้นะคะถ้าใครสนใจสินค้านะคะแล้วไม่สะดวกเดินทางมาเนี่ยมี IG ร้านค่ะนี่ขึ้นให้ตรงนี้เลยเข้าไปติดตามนะคะแล้วก็สั่งทางไปรษณีย์ได้เช่นกันค่ะถ้าใครสะดวกมานะคะมาที่เมกะบางนาค่ะชื่อร้าน Made in Japan และอย่าลืมนะคะของที่จะแจกในเพจ Epic Toy เท่านั้นค่ะเดี๋ยวขึ้นให้อีกทีหนึ่งตรงนี้
5 ชิ้นเลยนะครับ
ใช่5ชิ้นกติกาอยู่ในเพจเท่านั้นค่ะเราจะไม่บอกทางนี้
ไปกดไลค์ถูกใจเพจด้วยนะ
ใช่ค่ะ
จะได้ไม่พลาดสกุชชี่5 ชิ้นและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับคลิปเก่าๆขึ้นในตรงนี้ครับไปกดดูนะครับตอนเก่าๆสนุกมากเหมือนกันนะพี่ว่าแล้วก็นี่เลยกดติดตาม Epic Toys ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับผม
ใช่
งั้นวันนี้พวกเรากลับไปฟินกันดีกว่า
งั้นวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบา
สวัสดีค่ บ๊ายบาย โชว์
อุ้ยไม่ใช่มีของพวกนี้ดูดิมีดาบเต่านินจาด้วยเป็นขนมอะไรเงี้ยดูดิ
เวลาร้อนมันมีพัดลมมือถือ
นี่ไม่ต้องใช้ถ่านด้วยโอ้โห
เราหายร้อนครับแต่เราจะเมื่อยแทน
ออกกำลังกายไงพี่วา